สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากตั้งเวทีแล้วครับ มาเบิ่งเพิ่นแห่กฐิน ประเพณีแต่ละบ้านครับ ฮอดนำสี่แยกเพิ่นเนี่ย เฮ็ดจั่งซี้แหม แล้วก็โปรยทานครับ ก็แปลกดีอีกแบบครับ มีฮอดซาก แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือกันเนาะ <laughs> ให้กะม่วนของเพิ่นอยู่เด้ล่ะ โอ้ ฟังเพิ่นอ่านตอนตั้งเวที ฟังเพิ่นอ่านอันยอดกฐินมาแต่ละสายก็ได้หลายบาทอยู่นะครับ พี่น้องโฮมกันมา โอ้ แต่พูดว่าสิถามชาวบ้านเพิ่นอยู่ แต่ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ตอบจักหน่อยนะครับ ผมแปลกใจหม่องหนึ่ง แปลกใจหม่องบ้านน้ำอ้อมเนี่ย ผมว่าเพิ่น คันว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนี่ย บ่น่าแม่นในความคิดผมนะ เพิ่นเป็นหมู่บ้านที่ตั้งใหม่โดยรัฐบาล หรือผู้นำชุมชนบ้านเนี่ย หว่าง 30-40 ปีที่แล้วนะ เป็นคนคิดบ่ทันเด้ เรื่องอันขุดน้ำอ้อมเนี่ย หรือมันเป็นห้วยมาแต่เก่าแต่ก่อน เป็นหยังห้วยคืออ้อมเป็นหมู่บ้านเป็นวงกลมซะเนี่ย ในความคิดผมน่ะ ผมเลยมาเบิ่งก็เบิ่งในแผน เบิ่งในดาวเทียมก็งึดหลายว่า เอ้า น้ำเป็นหยังค่อยอ้อมเป็นวงกลมหมู่บ้านจั่งซี้ซะเนาะ ก็เลยถ้าผู้ใดรู้ก็บอกนะครับ แต่ชื่อบ้านก็บอกอยู่แล้ว บ้านน้ำอ้อม แต่หากแปลกใจว่า ระหว่างน้ำเป็นน้ำก่อนหรือหมู่บ้านขึ้นมาก่อนแล้วมาขุดคลองขุดห้วยอ้อมทีหลังซะเนี่ยครับ เพราะว่าผมว่าบ่น่าเป็นลักษณะของคลองธรรมชาติไหม เพราะว่ามันกลมเกินไปครับ แล้วชื่อหมู่บ้านก็ว่าได้ความอีหลี ก็เลยว่า เอ๊ะ แปลกๆ แต่คันว่าที่เป็นหมู่บ้านใหม่เลยก็บัดที่นี่บ้านหลังนี้ เฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนเก่าบัดนี้เนี่ย สมัยโบราณบัดนี้น่ะ เฮือนเก่าก็มีหลายหลังอยู่เนี่ย ครับ อย่างว่าหมู่บ้านเพิ่นน่ะ เพิ่นมาเฮ็ดจั่งซี้หลายคนแล้วครับ หลายชุดแล้วผมนั่งเบิ่งอยู่น่ะ ก็ผมมีถ่ายให้เบิ่งน่ะ อันตอนต้นกฐินชุดก่อนน่ะเพิ่นก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละมาฮอดสี่แยกก็ปูสาดแล้วก็เอา มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เบิ่งเจ้าใหม่มาเพิ่นสิเฮ็ดคือกันอยู่บ่ แต่ผมนั่งเบิ่งอยู่นี่ผมเห็นสามเจ้าแล้ว สามกองแล้วที่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ แต่เพิ่นก็บ่รอรถแห่เดะ รถแห่อยู่ไกลไกลพู้นน่ะครับ ครับ ตอนนี้ก็ งานเวทีเราก็แล้วแต่โดนแล้วครับ ก็ปล่อยให้ประดับปล่อยให้จอเฮ็ดงานไปครับ 2 ชั่วโมง คันเอิ้นว่าเป็นขบวนก็ คือจั่งมาไผมามันนี่ล่ะเบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้ ครับ แต่ชุดอยู่กับรถแห่เนี่ยคือสิหลายคนอยู่ดอก ไปหาหม้องดักหนูก็บ่มีหม้องหาพี่น้องเอ้ย ยากหลาย น้ำท่วมเบิดครับ อ้อมเนี่ยเข้าไปเบิ่งหม้องที่เพิ่นเกี่ยวข้าวน่ะน้ำเคิ่งหน้าแข้งพู้นล่ะ ซุหม้องเลยครับ ก็เลยบ่ได้มีหม้องไปหา ถามชาวบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่า บ่ปานใดว่าซั้น ครับ ก็เลยเลือกที่ที่ได้พักผ่อนละมั้งมื้อนี้ อ๋อ รถแต่ละคันมี พระอาจารย์นั่งมานำครับ นี่ รถคันนี้ก็มีพระครับ ฮอดแยกหรือฮอดหม่องคนหลายเพิ่นหว่านเทื่อหนึ่งติ ประมาณนี้บ่ครับ ครับ เนี่ย ส่ำนี้เพิ่นก็ม่วนกันเนี่ย พอได้ยินเสียงดนตรีพอฮ้อยๆ นี่แหม โอ้ย บ้านเฮาละเปิดต่ำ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 ใช่พุ่ม โอ้ บุญใหญ่เพิ่นอยู่ครับ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งการแห่บุญบ้านน้ำอ้อมม่วนๆ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ